ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนากาตาแสงสิริอารีชื่อน้ำซุปค่ะอยู่ชั้นอนุบาลหนึ่งอันนี้หนูจะทำโอตินเย็น
ค่ะ
โอวัลตินเย็นนะคะ
อ๋อโอวัลตินเย็นนะคะ
อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
มีแก้วแล้วก็มีช้อน
อ่า
ค่ะ
ช้อน
ค่ะ
แล้วก็มีนม
นมข้นหวาน
แล้วก็มีนมข้นหวาน
ค่ะ
ค่ะ
เป็นวัวด้วยค่ะ
เป็นวัว
ค่ะ
วัวหัวเลย
ค่ะ อืม
อา
อันนี้อะไรคะ
นี่มีนมก่อนน้ำซุป
ค่ะ
อันนี้ด้วย
เป็นนมจืดนะคะ
ค่ะ
มีนมจืด
แล้วก็มีอันนี้อะไรคะ มีผง
โอวัลติน
โอวัลตินนะคะ
โอวัลตินกับโอวัล
โอวัลตินสำเร็จรูปนะคะ
ตินนะคะ เป็นแบบ 3 in 1 ก็ได้นะคะ
ค่ะ
ชีอินวันก็
อ่า โอเค ขั้นตอนแรกนะคะ
ก็มี
มีน้ำร้อนด้วยนะคะ
น้ำร้อนนะคะ
มีน้ำ
มีน้ำ
น้ำร้อนขอ
ร้อนน้ำร้อนโอ
ร้อนแต่ต้อง
น้ำซุป
เคค่ะ
ระวังนะคะร้อน
น้ำร้อนขอน้ำซุป
เราต้องให้ผู้ปกครองดูแลนะคะ
น้ำร้อนขอน้ำซุป
อ่าเริ่มเลยค่ะ
เริ่มนะคะ
น้ำร้อนขอน้ำซุป
เริ่มแรกนะคะเราต้องใช้นี่นะคะ
หอมไหมคะ
ไอหอม
รักไหมคะ
รัก
จุ๊บไหมคะ
ดู
อร่อยไหมคะ
ให้ให้อร่อย
เลิกไหมคะ
ให้เปรี้ยว
เหรอคะ?